บายดีพี่น้อง
พ่
อตา
ได้ทางไหนอันนี้
พ่อตาผงก็เอาเห็ดให้ผมกินพี่น้อง
โอ้ ตัวเห็ดยักษ์
เห็ดอีหยังนี่ฮะ
ค่อยอันนี้
ป๊อ ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย
ดอกนี่เต็มเลย
ป๊อ
มันเน่าแล้วบ่
มันสิเน่าแล้วหากเอามา
บ่ ตัวใหญ่นี่นะ
โอ้ย สิเน่าเลย
เบิ่ง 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 เอามาเบิ่ง เออ เบิ่ง เบิ่ง ข่อยสิซื้อนำเจ้าดอก ข่อยสิซื้อนำเจ้าดอก
เออ
เจ้าขาย 30 บ่
เออ เอาหมดนี่ เอาหมดสุดยอดเลย เอาขาย
เออ พี่น้อง
ขายเนาะ
ผู้ดอกนี่พี่น้องเอ้ย
เอาจับโชว์ดูเจ้านะ
เอา
เห็ดเผิ้ง
บ่เบื่อตายติ
บ่ บ่ย้าน
เจ้าเคยกินอยู่บ่
เออ กิน เขากินอยู่ เพราะกับพ่อลุงก็ยังแกงอยู่
มั่นใจบ่ ไปขายคือว่าเบื่อเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ติ๊กกูขายตลอดอันนี้
เออ
ตุ
หม้อเดียวเด้ ดอก
หม้อเดียวเนาะ
ดอกเดียวนี่หม้อหนึ่ง
เออ เลยนี่ มันจะกินเข้าไปตลาดพุ่น ข้าวนี่อยู่เขา
ตัวเห็ดเผิ้งบ่
เออ
เห็ดเผิ้งหยัง
แท้นี่
มันก็ใหญ่แล้วมัน ของมันมีห้วยไผเห็นมันดิ มันหมดโยดมาแล้ว
อ้าว เห็ดอีหยังมันใหญ่
เอ้ยครับ มันยังน้อยกัน
บ่ เป็นพันธุ์มันได้เฮ้ย
มันยังน้อย
มันเป็นพันธุ์มันเด้
ข่อยสิอันคั่นคั่นคั่นเอาไว้เฮ็ดเสื้อมันบ่
เออ นี่นะก็ได้นี่
เห็ดเผิ้งใหญ่
มันยังน้อยอันนี้
บ่ เห็ดเผิ้ง
มันเป็นยังก็คือเก่าแล้ว แม่นบ่ล่ะ
เห็ดเผิ้งน้อย
เออ
เห็ดเผิ้งใหญ่อันนี้
เฮ้ย ชาติมันใหญ่
เฮ็ดได้กินมีแต่ข่อยสิอันนั้นแล้วอันนี้
กินหมด
เอาไว้เฮ็ดเสื้อมันเนาะ หน้าเนาะ
เออ
เซ็งแล้วบ่กล้ากินเลยข้อยก็
หว่านเอาไว้อยู่หลังบ้านนะ
เฮ้ย
เอาเงินให้แล้ว แล้วมาขาย 30 พันพี่น้อง
ว่าพี่น้อง
90 บาท ดอกน้อยอันนี้เนาะ
เห็ดเผิ้งเลยเนาะ
ดอกน้อย
เจ้าเราไปสร้างเห็นเนาะ ไปสร้างได้เนาะ
เออ บ่อึดที่ซัก มันก็หา เขาก็หายากแล้ว เขาก็
เห็ดปวกจะหาบ่ได้บ่
เห็ดปวกมันยังน้อยนะ กำลังออกทางนี้
หลายใช่บ่
เออ หลาย
เป็นหมู่อยู่
เออ
จะไม้ไว้แล้วบ่
เออ
ไม้อยู่บ่
ไม้แล้ว
คนอื่นไปหาเขาจิ้มเอาแล้วซะ เจ้าบ่ได้กินซ้ำ
โยโนเอา
<laughs> จะต้องเขียนป้ายใส่แล้วค่อยไม้เลยเด้อ จะ
จะต้องไปเผาแม่ นอนเผา
เออ ต้องไปนอนเผาได้
ไม้น่ะบ่ได้เด้อ เห็ดในป่าเนาะ
บ่ ไปเอาเงินมาให้ก่อน
เออ ไป
เด้อพี่น้อง
ซื้อซอยเจ้าซื้อก่อน จะกล้ากินจักอย่าง
บ่ เอาเข้าตลาดพุ่น ก็ได้ละไป
กูพี่น้องเลย
ไปสู้ตลาดแลงพุ่น
พ่อคือดอกใหญ่ถือว่าคือใหญ่
เออ ก็ใหญ่เลย
เห็ดเผิ้ง
คือถ่านเลย ถ่านไม่ใช่ถ่านนะคะ
พี่น้องเอ้ย จะบ่อยากกล้ากินแล้วมันใหญ่พุ่น นี่ก็ดอกน้อยเนาะ
ถ่ายเลยเฮ้ย
ดอกน้อย
สัตว์ดอกน้อยอ่ะ
เฮ้ย
เอาถ่ายรูปเอาเลย
โปรไฟล์เพิ่นนี่
เอา
ลูก อ่ะ จะจับ จะจับ
เอา
ข่อยก็จับนี่
เอา
ถ่ายรูป ถ่ายรูป เดี๋ยวบังหน้าเจ้า
เออ เอา
จังซี่เนาะ จังเห็นเนาะเฮ้ย จับไปได้เฮ้ย
จับแบบนี้
จับแบบนี้
เอา เอา
นี่
เออ เอา
เออ
นั่นแหละเฮ้ย นี่
แม่น เออ แบบนั้นได้ เออ แบบนั้นละ ได้ละ
เอา
ได้บ่
ได้แล้ว
เออ เอา
เอา จักสิกล้ากินจักยังพี่น้อง มันซอยไว้ใหญ่
ใหญ่เลย
อ่ะ เพิ่นมาขายให้อัน 30 พัน
เออ เอา ขอบมกขอบใจ
ถามแม่เฒ่าน้อยดู แม่เฒ่าน้อยเคยกินอยู่บ่
เจ้าก็เคยกินอยู่บ่แหละ
โอ้ย แกกินหักยาก กินแล้วก็ขึ้นมา
บ่
เออ ว่าเป็นกับใครอยู่ดอก
อ่ะ
เจ้ามาแกงกินแล้วบ่แหละ
กินแล้ว กินแล้วก็ขึ้นมานี่ จะได้ส่งคืนได้ยังไง
ซุ่มเฒ่าบ่แล้ว ข่อยสิเอาแต่ดอกแข็งๆ นี่เลย
เออ เอาจ้ะ
โอ้ บ่แล้ว ข่อยสิเอาไว้เชื่อมันเนาะ
เออ เอาจ้ะ ไปแล้วจ้ะ เมื่อแล้วบัดนี้
อันนั้นท่านั้นน้องไห้จริง
ไห้พี่น้อง ไห้ลัง ไห้
กินมินหมอ
ไห้ของมื่นตาเลยกินนี่ โอ้ ไห้ ไห้แบบหลับตาเลยเนาะเอ้ยเนาะ
เพิ่นก็สร้างไปเห็นเนาะ ผู้ใหญ่ผงเนาะ กระดักกระโดดเลยพี่น้อง
ใหญ่เขาก็เคยเห็นนี่
เห็ดเผิ่ง
สำเห็ดตีนแหกเนาะ
เอาดอกเดียวนี่ แกงก็พอแล้ว เก็บผักติ๋วมาใส่
แกงบ่
แกงดอกเห็ดใหญ่ แกงเห็ดใหญ่
แบ่งให้แม่เฒ่าน้อยนะ
ตกกระดักกระโดดอีดอก
เสื้อมันก็มันสิออกง่ายได้เฮ้ยเอ้ย มันก็เป็นตามดิน
เป็น
หึ
เป็นหั่นแหละ คั่น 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 แล้วก็เอาไว้หว่านไว้แถวนั้น
เสือเห็ดอันใด
แม่ก็แม่ แม่ แม่
อุ้ยลุย ถ้าอุ้ยลุยเนี่ย ถ้าอุ้ยลุย
ดอกแข็ง มีดอกเปื่อยไปแล้วนี่
ไห้หลัง ไห้บ่หลับตาเลยพี่น้อง บ่มื่นตาเลย
ไปเทใส่ก้อนไม้ไว้ เปื่อยไปแล้ว อันนี้กินบ่ได้ดอก กินแต่ตัวมันแข็งๆ นะ เฒ่าไปแล้วอันนี้
เปื่อยเฒ่า
เทใส่ก้อนไม้ มันกินได้แต่ชิ้นนี้เลย เอาอันมีดมาเสาะ เสาะ เสาะ แล้วก็ล้าง
ให้ผู้ชำนาญในป่าก็ได้พี่น้องมาเบิ่ง บ่วันพี่น้อง
ครับ สบายดีพี่น้อง
เจอกินบ่เห็ดนี่ แม่นบ่
แกง แกง
คือมันใหญ่แท้นี่
เท่าไหร่น่ะ เท่าไหร่น่ะ
30 พัน
ไปเก็บผักอันนี้ติ้ว
เจ้าเคยกินบ่พ่อหวัน
30 พัน นี่เราขายให้นี่กลางซอยแล้ว
เพราะว่าวันบ่เคยกินเด้อพี่น้องเด้อ
เคยกิน เคยกิน แกงแซ่บเหรอ
เอาไปแกง
โป่งไปเห็ดอัน บ่ได้โป่ง
แกงมาหลายหม้อ ได้หลายเติบเด้อนี่
เอามา มาสิแกงให้กิน แกงใช่ไหม
เอาคันชามมา
เอาชามมา
เอาพี่น้องติดตามไปทุกกันเลยเนาะ
เนื้อหมูแล้วหมูใหญ่จะเบิ่งดอกนี่นะ
ดอกใหญ่นะ เขาก็มาใส่ละจุ่มเลยเนาะ
เก็บไปพอวันอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
พอวัน
แกง
คือเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
จะไปหาเช้าได้บ่
ได้
ได้ พอได้แกง
ไป
เต็มหม้อเนาะ
เต็มกระชามเลย ไปท้องไป
โอเคพี่น้อง
เอานี่ไปหว่านใส่เองเฮาก่อน
เพิ่นเอาหว่านไปเสื่อมพี่น้อง
เฮ้ย นี่มันเน่าแล้ว เออ
เป็นบ่เคยเฮ็ดแบบนี้
เป็นได
เจ้าเห็นไผเฮ็ด
ฮะ เขาเฮ็ดอยู่ไทยนี่มันยังเกิด หากจักมันสิเกิดโดนปานใดล่ะ หากโดน ปล่อยมันไว้ในนี่แล้ว เสือเห็ด เห็ดปวกคือกัน
วิธีปลูกเห็ดเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มีการ
วิธีปลูกเห็ดเลย
วิธีปลูกเห็ดหรือให้ฝุ่นหยังเฮ้ย
ฝุ่นหน่อไม้เนาะ
ฝุ่นหน่อไม้
เชื้อมันติดมันก็เกิดได้
เออ เอา ติดตามไปเป็นนำกันปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เว้าบ่ได้นะ มันเกิดให้ข่อยเฮ็ดได้ใด มันไม่เอกเนาะ เดี๋ยวเห็ดปวกข่อยกะ
เห็ดปวกเพิ่นก็ปลูกอย่างเงี้ยเหรอ รู้จักเห็ดปวก
บ่ได้ปลูก ข่อยเทฮากมันไว้
เพิ่งแล้วก็เห็ด
หน่อไม้เฮานี่ สามหน่อแล้วแกงกับพอดีเต็มหม้อหนึ่ง
หน่อไม้
เกิดเอาเลยหน่อไม้ก็
เลี้ยงน้องเนาะ เพราะเฮาคูนเด้เฮ้ย
อิหยังคือกันขันคูนมันน่ะ งามๆ แตกๆ เห็นบ่หัวขาเจ้าคูนมันก็แตก
บักมี่เฮาก็หมอสิได้กินเลยเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยพอดีส่ำนั่นนะพี่น้องเนาะ หน่วยใหญ่เติบเด้อพี่น้องเอ้ย ส่ำหัวคนสองหัว <laughs> เตี้ยเนาะ
ยังตลอดแหละบักมี่
ส่ำหัวคนสองหัวเนาะ
ข้อยสะออนมันแต่ได้บักมี่คนเฮ้ย เริ่มแล้ว
ให้มันเป็นลายกว่านี้เด้เพิ่นพี่น้อง เพิ่นน่ะเนาะ
เฮ้ย มันก็สุกคาต้นเป็นบ่
เอา มันก็แตกแล้วคาต้น
หรือว่าเขาต้องตัดมาบ่มบ่ หมากมี่นี่
บ่แตกได้ มันก็มีแล้วสุกคาต้น สุกคาต้นแหละ โอ้ย คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็
ซื้อเห็ดนำผู้ใหญ่ผง
ซื้อผู้ใหญ่ผงพี่น้อง แต่มื้ออื่นพู้นแหละ บางเทื่อก็เช็ดอันนั้นพี่น้องเอ้ย สิขุดวางอันนั้นเฮ็ดอ่างบัวหน้าบ้านเนาะ โอเคพี่น้อง มื้อนี้ก็เซาเมื่อยก่อน วานก็เฮ็ดซอยพ่อวันเข้าบ้านให้เพิ่น มื้อนี้ก็ <laughs> อ่ะ สบายดีพี่น้อง